เพลงคู่ผมกับน้องลินนะ เป็นพันผือนังราน้องคนนี้รักจริงใช่ไหมพี่ล่วงได้ใบใจสักที
อะไรกอดเอวอ่ะ ไม่รู้ตายห้องในแล้วค่ะจริงไปอีกคนแล้วค่ะไม่เคยเจอคนจริงใจ
อ้าว โอ้น้องสาวน้องสาวพี่รักนวลสงวนที่ตาน้อง
เอาลุงเอา คิดที่ลุงคิดก่อนจ้ะคิดก่อนนะจะคิดก่อนสิฮิตจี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 อ่ะ
ไอคนกลัวเมีย หยุดตาน้องหยุดเอารอผู้ชายเขาว่างหล่อทางเพศ
ฮิตจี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 อ่ะฮิตจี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 ให้ลองแล้วสักทีเลยล่ะ
สโล
หุยหุยเจ๊เฮ้
ขึ้นมาแล้วเต้นหน่อย ขึ้นมาแล้วเต้นหน่อยเต้นเป็นคู่เต้นเป็นคู่
อะไรชมคนอื่นอ่ะ
เป็นพันผือมังละน้องคนนี้รักจริงใช่ไหมพี่ล่วงได้ไปใช้สักที
ไม่รู้ตายห้องไหนหรอกค่ะจริงไปอีกคนแล้วค่ะไม่เคยเจอคนจริงใจ
โอ้น้องสาวน้องสาวพี่รักนวลสงวนที่ตาน้อง เอ้ยหยุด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  คุณจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
อะไรอะบนเวที
เด็กตา
ทำไม
อะ
ดำๆเห็นไหม
โอ้ยโทษขอโทษทีผมฟินไปหน่อย
มาดูว่าถือกล้องกันดิ ทำแบบนี้ได้ไงอะ
โอ้ย
มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับเด็ก
เออ
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย
ลงเหรอ
ลงไปเลยลงไปเลย
รับไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้เหรอ
รับไม่ได้ มาจูบปากกันบนเวทีอยู่
อะไรวะ
นี่ถ้าเจ๊รู้เจ๊ด่าเลยเนี่ย
เฮ้ยอะไร
อะไรวะ
อะไรวะ